โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมมีเว็บมาแนะนำนะครับเป็นเว็บแจกเครดิตฟรีนะครับผมก็แนะนำเยอะแล้วล่ะนะครับก็ท่านผู้ชมคนไหนที่อยากได้งบฟรีจากผมนะครับผมคอมเมนต์เบอร์ wallet มานะครับผมแล้วก็ตามด้วยกดติดตามผมนะครับ เดี๋ยวผมจะตามแจกนะครับผมก็ใครที่ยังไม่ได้อดใจรอไว้ก่อนนะครับ ก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าวิธีการรับเครดิตฟรีนะครับผมให้เราสมัคร ลิงก์ใต้ล่างคลิปนะครับผมแล้วก็ให้ล็อกอินมานะครับมันจะเป็นหน้าต่างอย่างนี้นะครับผมท่านผู้ชมก็ ของท่านผู้ชมนะครับผมถ้าท่านผู้ชมเข้าสู่ระบบครั้งแรกท่านผู้ชมจะเป็นแบบเมนูหน้าต่างการแจ้งเตือนขึ้นมานะครับผมให้เราทำการผูกเบอร์นะครับหรือว่าใครที่สมัครแล้ว ไหนว่าใครที่สมัครแล้วนะครับผม แล้วยังไม่ได้ยืนยันเบอร์นะครับผมให้กดเข้ามาเมนูของฉันนะครับผมแล้วก็ ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับผมแล้วก็ไปทำการผูกเบอร์นะครับก็ เว็บนี้ อ่ะผ่านขั้นตอนการรับเครดิตฟรีแล้วนะครับผมก็ใครฟังผมไม่เข้าใจก็สามารถติดต่อแอดมินไปได้นะครับก็ เว็บข้อดีของเว็บนี้มีเยอะแยะนะครับผมอย่างเช่นหวยนะครับผมหวยมีทุกอันเลยนะครับผมเนี่ยหวยมีทุกอันเลยนะครับก็สล็อตก็มีแบบซื้อ free spin ด้วยอย่างเช่นเกมผลไม้นะครับผมที่เขาไลฟ์สดกันนะครับผมนี่ฮะ ก็เกมซื้อ free spin เยอะมากนะครับก็ คาสิโนก็มีนะครับเกมยิงปลาก็มีท่านผู้ชมคนไหนสนใจลิงก์สมัครใต้ล่างคลิปเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมคือฝาก300ฟรี300รับได้ทุกวันนะครับผมเนี่ยฮะวิธีการรับฝาก300ฟรี300นะครับผมให้ท่านผู้ชมกดเข้ามาเมนูของฉันแล้วก็การขอรับโปรโมชั่นนะครับผมเลื่อนลงมาฮะ ท่านผู้ชมเลือกเอาเลยนะครับผมเนี่ยฮะ ฝาก300ฟรี300รับได้ทุกวันนะครับผมวันละ1ครั้งนะครับตามนี้เลยข้อดีของเว็บนี้คือคืนยอดเล่นนะครับผมคืนยอดเล่นก็คือแบบว่าคืนเป็นคะแนนนะครับผมเนี่ย นำเอาคะแนนไปแลกนะครับผมอย่างเช่นผมมี200คะแนนผมแลกได้50 บาทนะครับผมตามนี้เลยนะครับผมลิงก์สมัครใต้ล่างคลิปส่วนใครอยากได้งบฟรีก็คอมเมนต์เบอร์ wallet มานะครับผมแล้วก็ตามด้วยติดตามผมก็ใครที่ติดตามผมมานานแล้วก็ขอบคุณมากนะครับผมก็ช่องเก่าผมโดนอันนั้นนะครับผมก็ไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะ เอ้ยลิ้นพันหมดแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมแบ่งปันไปให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับผมที่รับชมจนจบนะขอบคุณมากครับ